สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีรายการบั้งไฟช่องสะงำ วันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2565 ครับ มาดูคิวจุดกันเลยนะครับผม บั้งที่ 1 ครับ เขยสุวรรณนะครับผม เสี่ยกบสั่งลุยเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 2 ส.บุญโฮมครับ ทีมงานช่างเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 3 กุ้งเจริญทรัพย์ครับ เสี่ยกุ้งสั่งลุยเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 4 โชคประเสริฐครับ เจ๊อุยคนสวยเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 5 สายัณการเกษตรครับ บั้งที่ 6 เทพไก่น้อยครับ อุปุฟาร์มจุดถวายนะครับ เป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 7 น้องฟอร์จูนหอมแดงนะครับ <laughs> เสี่ยแก้วสั่งลุยเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 8 พรไพลินครับ ทีมงานช่างเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 9 ฟ้าหลังฝนครับ ทีมงานช่างเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 10 คุณลำไยครับ ทีมงานช่างเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 11 พงษ์เจริญครับ ทีมงานช่างเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 12 ไพสีทองครับ ทีมงานช่างเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 13 หนุ่มสยามครับ แม่หมูคนสวยเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 14 แบงค์หนองตะมะนะครับผม ทีมงานแม่ๆ เป็นคนนำเข้าครับ ตุลาการโดยอ้ายกะทิ อ้ายซิหมงนะครับผม ไปให้กำลังใจทีมงานมิตรภาพไทยกัมพูชาได้เลยครับ หมายเหตุนัดต่อไปบั้งไฟมีสปอนเซอร์จองคิวได้นะครับ วันที่ 18 19 20 นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ